สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมและครอบครัวก็พาทุกท่านมาเที่ยวยัง Mango แปดสิบแปด ครับผมบริเวณนี้นะครับก็อยู่ที่นนทบุรีครับก็เข้ามาลึกพอสมควรเลยนะครับผ่านทะลุวัดเข้ามาแล้วเราก็จะมาเจอกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับกว่าจะหาที่นั่งได้ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับบรรยากาศเนี่ยทำให้เรานึกถึงเรื่องของแบบ ธรรมชาตินะครับมีต้นมะม่วงซึ่งที่นี่เขาจะมีต้นมะม่วงอายุ แปดสิบแปด ปีด้วยเป็นมะม่วงอกร่องนะครับน่ามาดูมาชมกันทีเดียวแต่ต้องดูนะครับจากบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับสิบพฤษภาคมวันอาทิตย์นะครับ ผู้คนจำนวนมากก็หลังจากที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับสถานการณ์โควิดนะครับก็มารวมตัวกันที่นี่เยอะแยะมากมายนะครับทำให้พนักงานตั้งรับไม่ทัน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวกันเป็นแถบนะฮะแต่ที่นี่ก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวครับมีอาหารเยอะแยะเลยฮะแต่วันนี้ก็คงจะไม่ได้กินกันเท่าไหร่นะครับก็มานั่งเล่นชมบรรยากาศแต่ก็มีน้ำตาลสดให้ทานด้วยนะครับผมซึ่งอร่อยดีทีเดียวแหละฮะงานก็เดินเข้ามาแล้วก็สั่งน้ำตาลสดนะฮะถ้าเป็นแก้วก็สามสิบบาทถ้าก็เป็นกระบอกไม้ไผ่ยาวๆเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ หกสิบห้าบาทต่อแก้วนะครับ ก็สามารถกินได้แล้วก็มีวุ้นด้วยนะครับก็น้องสมัยก็พาเดินเที่ยวตลอดเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยพาไปนะฮะเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยครับผมนะที่ผมบอกไปสักครู่นี้ครับต้นมะม่วงอกร่องนะครับอายุแปดสิบแปดปีครับผมน่านะครับต้นเบ้อเร่อเลยนะครับผมใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเด็กๆครับมาที่นี่นะครับยังไงก็ควรจะต้องปิดแมสก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปไว้ใจครับสถานการณ์โควิดฮะอ้าวแล้วเราเดินเข้ามานะครับดูนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ น้ำตาลสดนะครับขายเป็นกระบอกนะครับกระบอกละหกสิบห้าบาทเนี่ยซุ้มทางซ้ายมือนะครับที่ได้เลยนะฮะ ก็ผู้คนเยอะครับวันนี้นะทำให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะคึกคักทีเดียวนะครับใครอยากกินวุ้นก็มาตรงซุ้มนี้ได้เลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับมีพวกของขายต่างๆเยอะแยะเลยและนี่ไฮไลท์ครับเป็นไผ่ขนาดยักษ์ครับเขาทำมาเป็นชามนะฮะเอาไว้กินกันนะครับผมนะน้องคนนี้เนี่ยก็รับ นะครับเสิร์ฟนะฮะโทรเสิร์ฟก่อนนะก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวร้านไหนนี่ระหว่างที่พูดไปนี่นะครับก็นั่งรอนะครับก๋วยเตี๋ยวก็ยังไม่มาไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าวันนี้แต่ก็ถือว่าได้มานั่งเล่นแล้วเราอาจจะต้องไปหาข้าวกินร้านอื่นนะครับก็จำเป็นต้องทำใจส่วนหนึ่งนะคนมาเยอะจริงๆนะครับพนักงานมีน้อยมาก คือแทบจะไม่เห็นพนักงานเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครทำร้านอาหารจะเข้าใจนะครับเวลาลูกค้ามาเยอะมันก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งครับที่ดูแลไม่ทันนะครับก็จะมีมาบ่นมาบ่นกันบ้างนะครับก็คุณลูกค้าก็โปรดให้ความเข้าใจร้านค้าด้วยนะครับบางทีก็อยากจะเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ทันแต่มันทำไม่ได้จริงๆนะครับอ้าวนั่นฮะซูมไปไกลๆนะครับอ่ามีคุณมะเหมี่ยวนะกับลูกไมลี่นั่งเล่นอยู่กว่าจะหาได้นะครับที่ตรงนี้นะครับทำเลทองเลยนะฮะอ้าวแล้วนะครับผม ก็ดูบรรยากาศกันไปนะครับว่าสถานที่นี้เป็นยังไงบ้าง ซึ่งถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดจังหวะที่คนน้อยหน่อย แต่ว่านี้คนเยอะครับ ก็ทำให้อ่าไม่ชิลเท่าไหร่ เพราะว่าลงเฟซเมื่อเช้านะครับ มีการแท็กกันน่าดู ก็คนเห็นในเฟซก็คงจะมากันนะฮะ มากันเป็น เขาเรียกว่ามากันเรื่อยๆ ทยอยทยอยกันมาไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ ก็นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับ เด็กๆก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะ จนป่านนี้แล้วจะทำยังไงกันดีนะครับผมเอาล่ะครับ ก็ให้ดูเรื่องของบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเนี่ยมีจุดให้นั่งชมวิวนะครับ ดูคลองดูบึงที่เขาขุดเอาไว้ซึ่งเจ๋งมากๆเลยนะครับอาอากาศมันร้อนนะครับ หลายคนก็ใส่เสื้อกล้ามมาบ้างอะไรมาบ้างก็ตามปกตินะฮะอืมอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศกันไปนะครับ เอาล่ะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ